เอ้ยสวัสดีครับวันนี้ผมก็มา cast เกม Roblox นะครับกับ map Door ครับกับเพื่อนนะครับ เพื่อนแนะนำตัวหน่อยเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่ออายุ11ปีครับ จะมาเล่นเกมดอครับ
ปะไปกัน ห้องไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมซื้อเป็น ไฟแช็ก
ไม่มา เองก็รอถ้าเองเฉยก็รอหน้าตู้
เออ
ยาเอาเลยเอาเลยเอาเลย ซื้อมาอยู่แล้ว
ขอจองตู้นี้
ห้องนี้ลุ้นของครับ ห้องนี้ลุ้นของแน่นอน เฮ้ยเอายาไปเรามียาแล้ว
ทำไมเกมแหลกจังวะ ทำไมเกมแหลกจังวะ
มาเองมาเอายาดิเนี่ย เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ยาได้โคตรเยอะไอ้
เฮ้ยผมมีวิตามินซีทั้งหมด2อันฮะ
สี่
เอาไว้วิ่งหนีซีนะไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่านะ รู้เลยด้านนี้คืออะไร
ลุ้นของโอ้ยาอีกแล้ว
โอ้เบียร์โคตรเยอะอะของดี
โอ้ นั่นแหละมาทางรูอ่ะเออนั่นแหละ
เฮ้ย มืดมากเลยนะ เนี่ย
เอบิ
เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่พวกเราเจอซีกเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงซีกแล้วครับวันนี้ประตูที่24แล้วนะครับ ก็รอเพื่อนผมไปสับคันโยกนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ห้องที่26แล้วนะฮะ เป็นห้องมืดนะฮะ
ระวังสควีกนะ
นี่ห้องที่28แล้วฮะใกล้ถึงห้องซีฮะ แต่มันก็ยังไม่มีลูกกระตาเลยนะฮะ แล้วก็จะไปกันต่อ
อุ้ยรัดมารัดมา
รัดมาเหรอ
ใช่ป่าวะ
วอลตู้นี้แล้วกัน เอ้ย โอ้ แล้วก็ไม่บอกว่ารัดมา เรียบร้อยฮะ เกมตายกันหมดฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มตาใหม่กันเลยนะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับตาใหม่ครับ กับคุณภูมิเหมือนเดิมนะครับ
เอาแล้วสับยังอ่ะ
ยังอะ สับละ
โอเคพวกเราเงียบต้องเงียบๆมาจะได้ฟังเสียงดี
ครับคุณภูมิ คุณภูมิใช่อ่ะผู้เสียนแห่งแมปดอนะฮะ จริงจริง อายเหรอ
ๆอุ้ยเจอกุญแจแล้ว
โอ้ทำไมต้องมีอายในห้องทำไมต้องหากุญแจวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไป
เดี๋ยวเราเจอไฟแช็กเอาไฟแช็กมากกว่า
กุญแจไม่เอ่ยไม่มีเลยละ
เฮ้ย เราเจอกุญแจแล้ว
ฮะเจอแล้วเหรอ
เราต้อง
เจอยังเจอยัง
เจอแล้วมาแล้ว ได้ดูก่อนเปิดมาอุ้ย ไม่กับพี่
เอ้า
จะเป่าใหม่
ผมคนดีครับผมไม่ผม
เฮ้ยมาแล้วมา
ขอจองตู้นี้ เพื่อ รัดไปเร็ว พร้อมกับไฟที่มืดมืดมิดช้าวะ เดินโคตรช้าเลย ฮะ
ได้แล้วมา
เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมไปเจอกับซีกเลยแล้วกันนะฮะ
แอมรอลิงนะ
เอาครับแล้วก็จะไปต่อเลยนะในด่านที่23นะฮะ
24แล้ว
กาพริบปะ
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
เค
แต่กูหาตู้ไม่เจอ เนี่ย งัดมา
งัดไปเร็ว
อยู่ด้านนี้ ไป
มืดมากเลยอะ
คือเราเปลืองไฟฉายมาก เฮ้ยเจอเทียนเจอเทียน
เอาละครับก็จะตัดภาพที่คุณภูมินะฮะก็บอกเลยครับว่าผม
ใช้เป็นประโยชน์
ครับตอนนี้ครับเขาก็มาอยู่ในห้องโถงของซีกแล้วฮะมาดูดิว่าเขาจะรอดกับซีกหรือเปล่านะฮะ ดีมาแล้ว เขาได้ทำการวิ่งครับโยกโยกโยกฟ้าย่อครับ ของจริงครับ คุณมิสเตอร์ภูมิครับ โยกไปทางซ้าย ก็เลยว่าผมไม่ค่อยชินกับ เกมดอม มันยากมากเลยนะฮะ เราก็จะมาดูคุณภูมิเล่นนะฮะ ก็จะตัดภาพไปตอนที่เขาเจอฟิกเกอร์โยกเลยนะครับผม ครับตอนนี้ครับเราถึงด่านที่45แล้วครับไม่ใช่เราเป็นคุณภูมิที่ถึงด่านที่45แล้วนะครับ เขาใกล้จะไปถึงฟิกเกอร์แล้วครับไม่รู้นะครับว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะฮะ เจอไอ
เรื่องอะไรวะ ไอสองห้องติด
47ครับ
47วายเลย
มันมีประตู2บานนะเฮ้ย คิดดีๆนะ
ก็เมื่อกี้47ก็ต้อง48อยู่วะ
49
49ชี้อะไร
<laughs> บิดเนี่ยบิดเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกูจะหยุดนะ
โอเค เนี่ยครับคุณภูมิครับถึงด่านที่ โอ้ไข่มันทักอะไรมาวะเนี่ย คุณภูมิถึงด่านที่49ครับคุณภูมิเขาจะไปถึง figure ครับคุณภูมิครับ
เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊กโอ้ติดบั๊ก
คุณภูมิติดบั๊ก
บั๊ก บั๊กกระโดด
ของแด้ของแด้ติดบั๊กของแด้ของแด้
เฮ้ยกูจะเอาผ้าพันแผล
ติดบั๊ก โคตรตึง ติดบั๊กโอ้ตึงจัดตึงจัด
ติดบั๊กกระโดดหญิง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 
เอาคุณภูมิครับเขาไปถึง figure ครับ ดูว่าเขาสามารถลอยไปได้หรือเปล่านะครับ เดาถูกไหมนะครับผมเพราะว่าเขาเหลือ อีกอันหนึ่งครับก็คือ วงกงนะครับ คลิปนี้มันยาว คุณไม่เกรงกลัว figure เลยเหรอ
มันเดินอยู่ข้างๆกูป่ะ
ใช่ และมันก็ไปแล้วเด้อ
ทำไมมันยัง ทำไมกูรู้สึกว่ามันเดินอยู่ข้างๆวะ
มันหาไม่เจอได้ไง
ก็ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ไงถ้าแม่งเข้าได้นะอะไรอ่ะ แป๊บนึงม้ากูตัดช่วงนี้ออกไปเลย
คลิปเราพูดคำหยาบไม่ได้นะเฮ้ย ก็คุณภูมิก็ยังแก้ puzzle ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆดี
มันก็แม่งไม่ยอมเดาให้กูอ่ะ มันก็แม่งไม่ยอมให้กูเดาถูกอ่ะ เนี่ย
ครับคุณภูมิเขาก็ผ่าน figure มาแล้วนะครับผมเป็นอะไรนานมากเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
ก็มาดิวะมาดิ เจอกับเจ๊
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอากุญแจไปดีไหมโอ้
ภูมิเขากำลังซื้อของแบบชิวๆอยู่เลยนะฮะ ครับคุณภูมิครับเขากำลังจะไปที่ homeroom นะครับผม
แต่ฮะ
ไม่รู้ครับว่าเขาจะไปได้หรือเปล่านะฮะ
เอาไปได้
จะไปได้หรือไม่
ไม่ไปไม่ได้กูฆ่าอันเนี้ยมันต้องมีสอง
ไม่ <laughs> คุณภูมิก็ไปไม่ได้ครับจบข่าวครับ
อ๋อ
กับการไปโฮมรูมครับเรียบร้อยครับคุณภูมิโดนดับฝัน
ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้
เฮ้ยไปได้เหรอ
กูนึกว่าต้องใช้3 อัน
สองไปเลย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 
มากูก็มาไปดิ ไป
ไปดิ
ก็รอมันไปอยู่เนี่ย
<laughs> เอ๊ะกำลังรอโหลด <laughs> ครับคุณภูมินะได้การมาโฮมรูมแล้วครับผมขอตัดไปตอนช็อตเด็ดๆเลยนะครับผม
ประตูที่สี่ เอ 0 4 เอ0 5
ตอนนี้ครับเราถึงห้องที่ A60 แล้วนะฮะ มีตัวมาเหรอ A60 มานะฮะตากินนี่ A60 มา
A90ก็มาไอ้เชี่ยเกือบตาย
ใช่เหรอใช่เหรอ
กูหยุดไม่ทันไอ้เชี่ย
มาสองเลยนะฮะ แล้วผมจะตัดภาพไปที่ช็อตเด็ดๆอีกเหมือนเดิมนะฮะ A60 มาครับจากกีนี้ฮะ แต่ว่าคุณภูมิก็ยังรอดเหมือนเดิมนะฮะ
ตาย
A60 มาโคตรบ่อยเลยฮะ A60 ตอนนี้มาประมาณ3ตัวแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเองดูไอ้100 120อะ
มันจะมีด้วยเหรอ
โคตรโหดแล้วเนี่ย
ถึง A ที่88แล้วนะ
โอเค เออเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาแล้วเนี่ย
A ที่90แล้วนะฮะไม่รู้ครับว่ามันจะมาตอนไหนนะฮะ อ้าว
โอเคตาย
ฮะ
A90
มาตอนไหนวะ
เมื่อกี้ตอนเปิดประตู
เอาละครับผมก็ขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย